อ่ะโอเค อันนี้เป็นการสอนครั้งที่สองนะคะ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว แต่เราอาจจะต้องมีสองคลิปนะคะ เพื่อพักกันนิดนึง อาจารย์ก็ขอต่อในโมเดลการสื่อสารตามแนวคิดของเบอร์โรนะคะ อันนี้จะเป็นโมเดลตัวแม่ของพวกเรียนสื่อสารทั้งหลายจะต้องทำความเข้าใจกับมัน แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้เอกทางนิเทศทางสื่อสาร ก็จะบอกให้เห็นโดยภาพรวมของเบอร์โรเวลาเขาพูด ประสิทธิภาพการสื่อสารนั้นมันจะขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารประเภทไหนก็ตามนะคะ สไลด์ไม่ไปอ่ะ อ่านะคะ ก็องค์ประกอบของการสื่อสารตามแนวคิดของโบโรก็จะประกอบด้วยผู้ส่งสาร สารสื่อ แล้วก็ผู้รับสาร อันนี้จะเป็นองค์ประกอบเดียวกับที่เราเอาไปนำไปจำกัดความเรื่องของเอ่อองค์ประกอบของการสื่อสาร เสร็จแล้วนี่คือ detail นี่คือรายละเอียดที่ว่าในแต่ละองค์เนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้น source ก็คือผู้ส่งสาร M คือสาร C คือ channel คือสื่อที่จะส่งส่ง message ตัวนี้จาก S ซึ่งเป็นแหล่งสารไปถึง R คือ receiver receiver คือผู้รับสาร เพราะฉะนั้นผู้ส่งสารส่งสารผ่านสื่อไปถึงผู้รับสาร เพราะฉะนั้นในตัวย่อยๆ หนูจะเห็นของ S กับ R นั้นเหมือนกันหมายถึงว่าผู้ส่งสารระหว่าง S กับ R ต้องมีองค์ประกอบที่เหมือนกันหรือคล้ายคลึงกันเพื่อจะรับส่งข้อความได้นะคะ ถ้ามีความต่างกันในเรื่องขององค์ประกอบมากๆ ประสิทธิภาพของการสื่อสารนั้นก็จะไม่สมบูรณ์อ่าเพราะฉะนั้นในองค์ประกอบแต่ละอย่างหนูดู com com skill คือ communication skill คือ skill skill คือทักษะทักษะด้าน communication ก็คือทักษะการสื่อสาร เพราะฉะนั้น ผู้ส่งกับผู้รับต้องมีทักษะการสื่อสารที่รับส่งกันได้ นั่นก็คือทักษะด้านฟังพูดอ่านเขียน ถ้าผู้ส่งเขียนผู้รับจะต้องอ่านได้ ถ้าผู้ส่งพูด ผู้รับจะต้องฟังได้ เพราะฉะนั้นคน ลักษณะที่ของคนที่มีลักษณะพิเศษอาจจะไม่ไม่สามารถฟังได้ ก็ต้องใช้ภาษามือ ถ้าไม่สามารถมองเห็นได้ก็จะต้องใช้อักษรเบรลต่างๆ เหล่านี้นี่ก็คือทักษะบางอย่างอาจจะพัฒนาไม่ได้ แต่โดยทั่วไปแล้วถ้าเราพัฒนาทักษะฟังพูดอ่านเขียนได้ เสร็จแล้วมันจะมีทักษะอันที่ห้าคือทักษะทางด้านของความคิด ความคิดก็คือ คนจะส่งก็ต้องคิด จะเขียนอะไรก็ต้องคิดนะคะ คนรับก็ต้องอ่านเมื่ออ่านได้แล้ว เมื่อรับได้แล้วก็จะต้องเช็คได้ คิดได้ว่า ผู้ส่งสารนั้นมีวัตถุประสงค์อะไร เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของผู้ส่งมันตรงกับวัตถุประสงค์ของผู้รับไหมนะผู้ส่งเขาต้องการ information ผู้รับก็ get information ได้ ถ้าผู้ส่งอยากจะสอนอย่างตอนนี้อาจารย์สอนอยู่เนี่ย S S คืออาจารย์อาจารย์สอนเพราะฉะนั้นผู้รับของหนูจะต้องเข้าใจว่านี่คือเป็นการเรียนอย่าให้อาจารย์มาเล่นตลกเป็นตุ๊กกี้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์มันต้องสอดสอดรับกันได้ดีอ่าเสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือความคิดคิดว่าทำไมเขาถึงส่ง เอ๊ะข้อความตรงไหนมันหายไปเหมือนในช่วงเนี้ยช่วงนี้ประเทศไทยมีข่าวสารมากมาย เราต้องเข้าใจว่ามีทั้งข่าวปลอมมีทั้งข่าวจริง เราต้องเช็คผู้รับเมื่อรับมาแล้วจะต้องเช็คว่าใครเป็นคนส่งวัตถุประสงค์ของเขาคือใคร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนท้าย เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องรู้เท่าทันสื่ออันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะอ่ะรับส่งกันได้ communication skill attitude ก็คือทัศนคติ ทัศนคติของ ผู้ส่งกับทัศนคติของผู้รับจะต้องสัมพันธ์กัน ทัศนคติมีสามประเภท ทัศนคติต่อเรื่องที่พูด ทัศนคติต่อคนที่พูดนะคะ ทัศนคติต่อคนที่ส่งจะต้องมีความมั่นใจในตนเอง เหมือนคนที่จะเป็นผู้นำประเทศ ผู้นำทางความคิด ผู้นำทางการเมือง เขามีความมั่นใจในตนเองสูง เพราะฉะนั้นนั่นคือทัศนคติดีต่อตัวเองว่าฉันมั่นใจฉันทำได้นะคะ แต่ attitude attitude ในเรื่องของเนื้อหา นั่นก็คือสิ่งที่เราจะพูดออกไปเนี่ย เรามี attitude อะไรที่สามารถสามารถ ส่งออกไปได้อย่าง เที่ยงตรง ส่งออกไปได้อย่างถูกต้อง attitude อย่างเช่นคนสูบบุหรี่อยู่อย่างเงี้ย มี attitude ดี โอเค ฉันสู้ได้ ฉันทนได้กับกับสูบบุหรี่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ เพราะนั้นเขาจะไปพูดให้รู้สึกเป็นลบ คุณจะต้องเลิกบุหรี่ให้ได้อย่างนั้นน่ะ เพราะนั้น attitude ต่อเรื่องที่พูดเนี่ยสำคัญ เหมือนในวงวงม็อบปัจจุบันเนี้ยเราต้องมี คนที่กลุ่มเดียวกันถึงไปเคลื่อนด้วยกัน เพราะฉะนั้น attitude ต่อเรื่องที่เขาพูดบนเวทีหรือผู้นำที่พูด อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ หนูปิดม่าน พยายามปิดม่านตรงนี้ให้หน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวไปเรียกพี่เข้ามาปิดนะคะอ่ะขอโทษนอกนอกเรื่องไปหน่อยอ่ะนะคะ เสร็จแล้ว attitude ต่อ ผู้ที่เราทำการสื่อสารด้วย เราจะไม่ดูถูก เราจะเห็นว่าเห็นความแตกต่างของความคิด เห็นความแตกต่างทางด้านของทัศนคติ มันมีสิทธิ์ที่จะ แตกต่างกันได้ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ เพราะนั้นถ้าเราสื่อสารมากๆเนี่ยนะคะ สื่อสารมากๆ คนก็จะเปลี่ยนจากเรื่องบางเรื่องที่มี attitude เป็นลบอยู่เป็นบวก หรือบวกอยู่อาจจะเป็นลบก็ได้ เพราะฉะนั้นในการสื่อสารแต่ละครั้งเขาก็มุ่งเน้นให้เปลี่ยน attitude เพราะว่าในการเปลี่ยน attitude เสร็จมันจะไปเปลี่ยนพฤติกรรมนะทีนี้ knowledge knowledge คือความรู้ เรามีความรู้ในเรื่องที่พูดแล้ว เราจะต้องมีความรู้ในเรื่องที่เราทำการ กระบวนการในการสื่อสารเหมือนอาจารย์รู้รู้เรื่องทฤษฎีรู้ว่าเบอร์โรมีองค์ประกอบอย่างนี้ฉะนั้นในกระบวนการสื่อสารเนี่ยต้องจะต้องทำเป็น PowerPoint เป็นจะต้องเข้าระบบออนไลน์ได้จะสื่อสารกับผู้เรียนได้ยังไงเพราะฉะนั้น knowledge ในที่นี้ก็จะเป็น knowledge ทั้งสองด้านนะคะ Social and culture system social social ก็คือสังคมแล้วก็วัฒนธรรม เพราะฉะนั้น social ใหญ่กว่า social เกิดมาเกิดมาก่อให้เกิดโครงสร้างทางสังคมแต่ทีนี้ถ้าจะก่อให้เกิดการเรียนรู้ทางสังคมหรือถ่ายทอดมรดกทางสังคม หรือจากรุ่นสู่รุ่นที่จะรักษา สังคมนั้นในแบบแผนที่สำคัญเพราะฉะนั้น culture ก็คือวัฒนธรรมที่เป็นรูปแบบในการดำเนินชีวิตรูปแบบในการส่งต่อมรดกต่างๆเชิงวัฒนธรรมหรือเอ่อการเรียนรู้ทางสังคมเพราะฉะนั้น ดูจะเห็น S กับ R ที่มัน ต้องเหมือนกันหรืออาจจะต่างกันก็ได้ในกรณีที่สมมุติคนดูหนังเกาหลีได้คนดูหนังฮอลลีวูดได้คนดูหนังจีนได้คนดูหนังญี่ปุ่นได้เพราะฉะนั้นจริงๆเวลาที่เราดูหนังของชาติอื่นๆนั่นก็คือเท่ากับเราซึมซับการสื่อสารข้ามวัฒนธรรมมาแล้วนะคะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้จะเห็นว่า S กับ R ต้องรับส่งกันได้มีความเข้าใจของถึงองค์ประกอบทั้งห้าทั้งของผู้ส่งแล้วก็ผู้รับอ่า ทีนี้ในเรื่องของ message message ก็คือข่าวสารสิ่งที่จะเป็นข่าวสารได้นั้นก็คือ มีโค้ด content แล้วก็ treatment โค้ดคือรหัส content คือเนื้อหา treatment คือการจัดสารเพราะฉะนั้น message หนึ่งอย่างเช่นในภาพนี้หนูดู โค้ดที่อาจารย์ลง ด้วยตัวสีเห็นไหมคะสีชมพูแถวบนสีเขียวแถวที่สองอันนั้นสีดำสีเหลืองเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็มีความหมายด้วยตัวมันเองว่ามันอยู่ในระดับเดียวกันนะคะนี่คือการลงโค้ดลงโค้ดอาจารย์เป็นภาษาอังกฤษหมดเพราะฉะนั้นไม่สามารถแปลเป็นภาษาใดได้ต้องการให้นิสิตเรียนรู้ที่มันเป็น พื้นฐานเบื้องต้นซึ่งเราเขาเรียกอะไรนะหลีกหนีหลีกหนีไปเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้มันมันไม่จำเป็นต้องทุกตัวเพราะฉะนั้นโค้ดคือการเข้ารหัสการเลือกที่จะส่ง message ผ่านอะไรอย่างครูเข้ารหัสเป็นภาษาอังกฤษเข้ารหัสเป็นกล่องห้ากล่องที่มันมันเท่ากันต่างๆเหล่านี้อันนี้เบอร์โลก็ทำมาอย่างตัว M เบอร์โลเขาก็ทำมาเลยว่าเป็นตัว M นะ นะคะ M ก็คือแทน message ตรงนี้เราไม่สามารถทำเป็นตัว E ได้นั่นก็คือการลงโค้ดเพราะฉะนั้นในในการเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยหนูจะสื่อหนูจะลงโค้ดอะไรว่าเป็นเพื่อนที่สนิทลงโค้ดอะไรที่ว่าเออเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกันเพื่อนแก๊งเดียวกันนะคะอาจจะมีตัวการ์ตูนห้อยกระเป๋าเหมือนกันอ้าวลงโค้ดตัวสติกเกอร์แก๊งเดียวกันนะคะเวลาใครชอบชอบใครสักคนไม่ว่าผู้หญิงชอบผู้ชายหรือผู้ชายชอบผู้หญิงเราจะลงโค้ดเป็นอะไรให้เขารู้ว่าเราสนใจคุณเป็นคนพิเศษ นั่งรอ อันนี้ก็ใช่นะ เป็น non verbal นะคะ หรือพูดเลยผมชอบคุณ หรือพอวาเลนไทน์เอากุหลาบไปให้ หรือเอ้า พอไม่ใช่วาเลนไทน์แล้วอยู่เฉยๆกุหลาบแดงมา โอ้โห สื่ออย่างอื่นไปไม่ได้เลยเออไม่ไม่ใช่ฉันเก็บที่ถนนมา งั้นเก็บเก็บได้คุณก็ทิ้งไปสิ อันนั้นคนรับยิ่งจะรู้สึก เอ่อไม่ประทับใจเลย ตกลงเก็บมา คุณไม่ได้ซื้อ คุณไม่ได้ตั้งใจให้บังเอิญเจอ ต่างๆ เหล่านี้นี่คือโค้ดที่เราลงไปเพื่อจะสื่อสารความสัมพันธ์ content ก็คือตัวเนื้อหา เนื้อหาที่อยู่ในโค้ดนั้น อ่าที่ครูบอกว่ากุหลาบแดงมันก็คือแค่ดอกเดียว แต่ content ที่อยู่ในกุหลาบแดง ความพิเศษที่มีอยู่ หรืออย่างข่าวข่าวตอนเนี้ยข่าวออนไลน์เยอะ เพราะฉะนั้นเราไม่มีช่องทางสามห้าเจ็ดเก้าไม่มีช่องทางทีวี เพราะฉะนั้นเราก็เลือกออนไลน์พอเลือกออนไลน์ ออนไลน์ก็คือโค้ดของเรา เราจะส่งโซเชียลไหน เราจะส่งเพจไหนต่างๆ เหมือนเพจที่โดนปิดไป นั่นคือตัวโค้ดของเขา แต่ content นั่นแหละที่ถูกปิดถูกปิดเพราะ content content ผิดกฎหมาย content content ผิดข้อไหนอะไรยังไง เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะจับคุณจับเพราะ content แต่ content นั้นไปอยู่ในโค้ดไปอยู่ในในออนไลน์ยังไง treatment ก็คือการจัด segment ตัวแดงๆข้างล่างก็คือการจัดสาร นะอย่างที่บอกอย่างปีข่าวเงี้ยข่าวนั้นจะไปอยู่หน้าหนึ่งข่าวนั้นจะไปอยู่หน้าในข่าวนู้นนู้นจะไปอยู่คอลัมน์หรือข่าวบางข่าวตัดทิ้งไป นี่คือการจัดสารจัดสารที่จะเลือกลงเผยแพร่หรือไม่เผยแพร่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ message ที่ถูกส่ง ตัว C คือตัว channel แต่ที่ทุกคนเห็นลองดูสิคะ มันเป็นลักษณะของประสาทสัมผัส แต่มันก็มีความหมายต่อเนื่องว่าประสาทสัมผัสนั้นสำหรับการรับส่งสื่อที่อยู่ในช่องทางไหน อย่างเช่นเรื่องของ seeing seeing คือการการอ่านการเห็น เพราะฉะนั้นช่องทางที่ใช้ผ่านการ seeing ก็คืออาจจะเป็นตัวหนังสือ ตัวหนังสือพิมพ์ ตัวแมกกาซีน นิตยสาร ตัวอะไรที่ใช้ดูกันมองอย่างเดียว เปิดเพจขึ้นมานะคะ ใช้ใช้การมองใช้ใช้การมองแล้วจบ ใช้การมองแล้ว get information ได้อ่าแต่การได้ยินก็คือจะต้องเป็นสื่อที่ที่สามารถรับผ่านประสาทสัมผัสทางหูได้ การได้ยิน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นทีวีหนูเห็นไหมการได้ยินเนี่ยสมมติเป็น voice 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 นั้นอยู่ในวิทยุอ่าเพราะฉะนั้นก็คือหนังสือพิมพ์เห็น พอวิทยุ hearing แต่พอเป็นทีวีมันเกิดใช้สองประสาทสัมผัส ก็คือใช้การเห็นแล้วก็การได้ยิน เพราะฉะนั้น seeing and hearing เนี่ยนะคะเพราะนั้นก็คือเป็นช่องทางในการส่งสื่อที่มันเป็น move เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เคลื่อนไหว action สื่อที่มันเป็น multimedia ต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้งสองอย่างนี้นะคะ ส่วน touching touch ก็คือการสัมผัส ไม่ใช่สัมผัสคีย์บอร์ดไม่ได้ไม่ได้สัมผัสตัวนี้ไม่สัมผัสคีย์บอร์ดไม่ได้สัมผัสมือถือ สัมผัสอันนี้จะต้องหมายถึงว่าการสัมผัสได้ระหว่างผู้ส่งกับผู้รับ สัมผัสได้ระหว่างผู้ส่งกับผู้รับอ่าเพราะฉะนั้นผู้ส่งกอดผู้รับอันนี้แสดงถึงความอบอุ่นแสดงถึงความเห็นใจนะคะต่อยกันก็เป็น touching แต่เป็น touching ที่มาจากความโกรธแค้นมาจากเอ่ออารมณ์ที่มีอยู่เพราะฉะนั้นการแสดงออกทั้งในแง่บวกและแง่ลบในเรื่องของการทัชกันระหว่างผู้ส่งกับผู้รับอันนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ smell กลิ่น smell กลิ่นวันนี้อาจารย์เดินผ่านนิสิตคนหนึ่งอาจารย์ต้องหันกำลังหันหนูใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรเพราะฉะนั้นการที่ใครจงใจใส่น้ำหอมมันก็จะบอกรสนิยมของตัวเองบอกสไตล์ของตัวเองน้ำหอมแบบเท่ๆน้ำหอมแบบหวานๆนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะลงทุนกับน้ำหอมเป็นแสนก็มีนะนะคะน้ำหอมขวดหนึ่งที่ราชนิกูลคนหนึ่งใช้ของของเมืองนอกกันนะคะขวดหนึ่งสองแสนนะเขาก็เอามาลงว่าข้อมูลแบบว่านะพระองค์หญิงองค์นี้ใช้น้ำหอมขวดนี้อ่าเพราะฉะนั้น แต่ กลิ่นเนี่ยมันก็จะสื่อได้หลายๆอย่างกลิ่นมาจากห้องครัวกลิ่นมาจากงานศพกลิ่นมาจากโรงพยาบาลเราไม่ชอบโรงพยาบาลเพราะเราเกลียดกลิ่นกลิ่นตรงนั้นนั่นเองนะคะเทสก็คือรสชาติรสชาติ อ่าเพราะฉะนั้นการสื่อสารด้วยรสชาตินะคะทำไมเราจะต้องไปหาของอร่อยกินพอไปนึกกินอะไรอร่อยแล้วเราจะรสชาตินั้นอุ๊ยตายคิดถึงบ้านรสชาตินี้เอ้ยถ้าแม่มากินด้วยก็จะอร่อยดีเพราะฉะนั้นรสรสชาติตัวนี้ก็เป็นตัวบอกนะคะว่ามันสัมพันธ์กันระหว่างผู้ส่งกับผู้รับอันนี้ก็เป็นเพราะฉะนั้นถ้าไปยุโรปเออ เอ่อที่สนามบินเขาก็จะมีขายเนี่ยอะไรนะ ช็อกโกแลตนะอย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่าเอาขนมอร่อยแพงๆมาให้นะเราคิดถึงมากเรารักมากหรืออะไรก็ตามนะคะอันนี้คือประสาทสัมผัสทั้งห้าซึ่งจะบอกให้นิดเดียวว่า ถ้าเป็นสื่อมวลชนสื่อ network มันก็ใช้ประสาทสัมผัสข้างบน seeing hearing แต่สามอันนั้นน่ะ touching smell taste น่ะเป็นสิ่งที่ประสาทสัมผัสระหว่างบุคคลเท่านั้นการสื่อสารเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลแค่นั้นถึงจะใช้ประสาทสัมผัสสามอันนี้ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าปัจจุบันนี้ท่านนิสิตเลิกรักนวลสงวนตัวแล้วเริ่มที่จะไปอยู่ด้วยกันแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะแลกเปลี่ยนประสาทสัมผัสกันหมดเพราะฉะนั้นความผูกผูกพันนะคะการยอมรับกันโดยใช้ประสาทสัมผัสห้าอย่างนี้ให้ครบมันก็จะเป็นการอยู่ร่วมกันโดยสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือตามแนวคิดของของเบอโร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนึ่งนาที stop แป๊บ อันนี้ป่ะ pause ไหม อ่ะ ต่อนะคะ อันนี้เป็นเบอร์โรเป็นทฤษฎีตัวแม่ที่ใช้เรื่องของการสื่อสาร เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปสื่อสารกับใคร ดูซิว่าเราส่งถึงผู้รับของเราเป็นใครมีความแตกต่างทางด้านของวัฒนธรรม การเรียนรู้ทางสังคมหรือยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกตอนนี้ ปัญหาข้อขัดแย้งในสังคมไทยก็คือผู้ส่งกับผู้รับไม่สัมพันธ์กัน มีความต่างกันทางความคิดเยอะ attitude ต่างกัน นั่นคือปัญหา com skill ต่างกัน นั่นคือปัญหาทั้งหมด ถ้ามีความต่างระหว่างผู้ส่งกับผู้รับมาก นั่นก็คือการสื่อสารนั้นก็จะขาดประสิทธิภาพไปค่ะ อันนี้คือประเภทของการสื่อสาร อ้าวลืม ประเภทของการสื่อสาร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประเภทนี้นะคะ ขึ้นอยู่ว่าในชีวิตประจำวันเราใช้การสื่อสารประเภทไหนเยอะ intrapersonal คือการสื่อสารในตัวเอง interpersonal คือการสื่อสารระหว่างบุคคล small group คือกลุ่มย่อยๆ social network กลุ่มใหญ่ หรือการสื่อสารในสังคมนะคะ ที่เป็นเครือข่ายกัน แล้วก็ลงมาก็คือ public communication ก็คือการสื่อสารสาธารณะ organization ก็คือการสื่อสารในองค์กร mass communication คือการสื่อสารมวลชน ถามตัวเอง ถ้า intrapersonal ก็คือคิดเอง นั่งร้องไห้คนเดียว ภาพจำเก่าๆมา การรำลึกถึงความหลัง การสะท้อนภาพจำอะไรต่างๆนะคะ ของคนหนึ่งคนที่เป็นทั้งผู้ส่งแล้วก็ผู้รับ ถ้า interpersonal หมายถึงการสื่อสารระหว่างบุคคล ซึ่งไม่เยอะมาก สองสามคน สี่คนอย่างมากไม่เกินสิบคน มันหมายถึงว่าเป็นการสื่อสารเพื่อที่ก่อให้เกิดการพัฒนาการของความสำคัญเพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสาร เพื่อเอ่อระบายอารมณ์ความรู้สึก interpersonal นะคะ เป็นกลุ่มคนที่นับได้ เป็นการสื่อสารที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นเจริญเติบโต เหมือนกับใครที่สมมุติเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ตามเห็นไหม ถ้าลูกไม่ได้สื่อสารกับอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งจากไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันก็ไม่เกิด หรือถ้าคนเราที่เป็นสามีภรรยากันจะเลิกกัน สิ่งที่เขาทำอันดับแรกคือเขาไม่คุยกันนะคะ เขาหยุดการสื่อสารกัน เขาหยุด interpersonal กัน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็หยุดได้ แต่ถ้าคนปิ๊งกัน คนรักกันตั้งแต่แรกก็ดูแล้วกัน สิ่งแรกที่อยากทำคือขอเบอร์ ขอเบอร์เพื่ออะไร เพื่อให้เกิด interpersonal เพื่อให้เกิดการพูดคุย เพื่อให้เกิดการสื่อสารกันนะคะ small group small group ก็คือกลุ่มย่อย กลุ่มย่อยนะคะ ก็จะเป็นพลังของกลุ่มใหญ่ เหมือนอย่างที่เวลาอย่างเช่นวันอังคารเมื่อวานเนี้ยมีการประชุมรัฐมนตรีว่าตกลงจะยกเลิกพรบฉุกเฉินไหม ตกลงว่า การรับนักท่องเที่ยวเข้ามาใหม่ในกลุ่มนี้จะมีปัญหาไหมมันก็จะมีการคุยในกลุ่มย่อยแล้วก็บอกว่ารับได้พอรับได้ก็ประกาศไปทั่วประเทศเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการทำงานของกลุ่มเล็กเพื่อมีผลในเชิงนโยบายมีผลในการขับเคลื่อนอะไรต่างๆมันจะต้องมีการประชุมกลุ่มย่อยกันเหมือนนิสิตเองก็จะมีกลุ่มเล็กในกลุ่มใหญ่จริงปะใน major มีเป็นร้อยบาง major บางคณะสองร้อยแบ่งไปเป็น major ร้อยหนึ่งแบ่งเป็นสาขาวิชาเอกอีกสามสิบแต่ในสามสิบนั้นมันก็จะมีกลุ่มโต๊ะเล็กไปนั่งคุยกันอีกห้าคนสิบคนเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะสื่อสารหรือเกิดความสัมพันธ์กับคนหมู่มากได้มันก็จะดูเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืนอยู่เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่จีรังเพราะฉะนั้นเราต้องการความสัมพันธ์เป็นเป็นกลุ่มย่อยเพราะฉะนั้นทำไมพี่เขาถึงต้องสร้าง รหัส รหัสพี่รหัสน้องรหัสทำไมต้องสร้างพอเข้ามาปุ๊บน้องโรงเรียนน้องจังหวัดอะไรเต็มไปหมดเพื่อให้เกิดเกิด small group เพื่อจะบริหารจัดการได้แต่พอ small group เอามาต่อลิงก์กันใน social network มันก็จะเป็นเครือข่ายใหญ่นะการสื่อสารในเครือข่ายเดี๋ยวเราก็จะมีว่าทุกวันนี้ใช้ social network หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยในการชุมนุมประท้วง ในตอนนี้มันเป็นพลังของ social network อย่างจริงจัง ไม่ใช่พลังอื่นเลยมันเป็นนะอ้าวเย็นนี้จะไปไหนกันเนี่ยสิ่งที่บอกได้ง่ายที่สุดก็คือ social network โซเชียลมีเดียนั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเห็นเย็นนี้ทุกคนก็จะไปหมดอ่า Public Communication คือการสื่อสารสาธารณะ เหมือนเนี่ยเหมือนเหมือนเราไปร่วมชุมนุมกันเนี่ยเขาเรียกสื่อสารสาธารณะไปเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันไปเพราะว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกันที่มีลักษณะเหมือนกันมากๆนะชื่นชอบคนคนหนึ่งเหมือนเธอไปดูไปดูคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นเราไปเพื่อที่จะเราชื่นชอบนักร้องกลุ่มเดียวกันเสร็จแล้วไปแล้วก็จบไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเกิดขึ้นเพียงแค่รู้สึกว่าเป็นการรวมกลุ่มของคนที่สนใจ สนใจเดียวกันเหมือนพวกแบบติ่งเกาหลีอะเหมือนเหมือนแฟนคลับติ่งเกาหลีอะก็จะไป หกพันก็ซื้อหมื่นสองก็ซื้อเพื่อให้ฉันก็จะต้องต้องไปอุดหนุนคนที่ฉันเป็นติ่งด้วยเนี่ยนะคะอันนี้เรียกว่า Public Communication ต่อมาก็คือ Organization Communication อันนี้ Organize Organize ก็คือองค์กรเพราะฉะนั้นมันเป็นการสื่อสารในองค์กรอันนี้สำคัญมากนะคะขึ้นอยู่กับว่าองค์กรนั้นทำอะไรถ้าเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น องค์กรนั้นขายของถูกไหมการสื่อสารขององค์กรเซเว่นก็คือเข้ากอดไปเข้าเข้าเข้าไปเข้าร้านไปมันก็นิ่งหน่อง พนักงานก็พูดเหมือนกัน shelf ก็ตั้งเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือเขาต้องทำให้เหมือนกันทุกร้านเพราะว่าอันนี้ก็คือสร้างเอกลักษณ์สร้างตัวตน อ่าหรืออย่างเข้าแบงก์เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ไม่เดินเข้าแบงก์ทุกคนก็ทำ e e banking กันหมดใช้ใช้มือใช้มือ แต่ในในความเป็น e bank ก็มีความต่างกัน e ของกสิกร e ของกรุงเทพ e ของไทยพาณิชย์นะคะไทยกรุงไทยอะไรต่างๆเหล่านี้สื่อสื่อกันกับคนรับต่างกันด้วยสีที่เป็นแบรนด์ของตัวเอง ด้วยปุ่มที่จะใช้งานง่ายหรือว่าดูยากหน่อยแต่กรุ๊ปเนื้อหาเป็นระบบได้มากกว่า อันนี้ก็คือ Public เอ่อ Organization ขึ้นอยู่กับว่าองค์กรนั้นทำอะไร แล้วเราจะสื่อสารคนที่อยู่องค์กรนั้นไปได้อย่างไร อย่างเช่น มหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยก็อยู่ป่ะอยู่มานานและในที่สุดวันดีคืนดีรุ่นโควิด มันก็ต้องมีการสื่อสารกันนักเรียนว่าต่อไปนี้เรียนออนไลน์ แล้วอ้าวมันก็จะเอาแล้วหนูจะเข้าออนไลน์ได้ยังไงโอ้โหอันนั้นสื่อสารกันเยอะเลย เพราะว่า organization ของเกษตรศาสตร์หมายถึงว่าเป็นองค์กรที่ทำให้เด็กเรียนจบ เป็นองค์กรที่ทำให้กับนิสิตปัจจุบันเพื่อเป็นบัณฑิตหรือมหาบัณฑิตที่จะกลับเข้ามา เพราะฉะนั้นมหาครูบาอาจารย์เขาหรืออะไรก็ตามขึ้นอยู่กับ organization ของแต่ละมหาวิทยาลัยนั้นไม่เหมือนกันนะคะ Mass Communication คือการสื่อสารมวลชน อย่างที่เห็นอยู่นะเพราะฉะนั้นมวลชนปัจจุบันนี้อาจจะโดนปิดหรือไม่โดนปิด เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนในแต่ละประเทศก็อยู่บนกรอบของกฎหมายที่ต่างกัน การสื่อสารมวลชนจะเป็นอะไรที่ถึงคนที่เรานับไม่ได้ ไม่เหมือน Facebook Facebook นับจริงนับได้ เรานับว่าเรามีเพื่อนกี่คน อีกคนหนึ่งมีเพื่อนกี่คนเอามารวมกันก็เป็นแสนก็เป็นล้านได้ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็คือเป็นเรื่องของของ mass communication การสื่อสารกับคนกลุ่มใหญ่ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องถามต่อเลยแหละ ว่าอย่างเงี้ยสี่ห้าหกเจ็ดในเจ็ดประเภทนี้เราใช้การสื่อสารประเภทใดมากที่สุดเพราะเหตุใดนะคะ ขอโทษครูจะสับสนกับเมาส์อ่า